กลับมาเป็นอีกตัวบัดนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสวัสดีกันสุขสุขคนสวัสดี FC ของยายบนอันเป็นที่รักและคิดถึงทุกพื้นที่สุมุมสุเกเด้อเอาเปิดคลิปขึ้น เฮ็ดหยังกันมาติ สวยตำมะฮงอยู่ทงหน้าล่ะพี่น้อง วันนี้ยายบนมีแขกพิเศษเด้อ เบิ่งรถก่อนเบิ่งรถก่อนมาแต่ใสทงหน้ามีรถเจ๋งจอดพุ่นเด้มื้อนี่
เมียฝรั่งแต่ว่ามันมีฝรั่ง
เนี่ยฝรั่งแต่ว่าบ่มีฝรั่งว่าซั่นนางสารว่า มายามกันมาเล่นน้ำกัน อันน้องนกอยู่ลำทะเมียนใช่พี่น้องแล้วไก่สิไปแล้วล่ะสิบินวันที่เท่าใดก่อน
เดือนหน้าอีก
บินเดือนหน้ากับพ่อใหญ่กับอังกฤษ ก็เลยมาหากันมากับพาออกมาเล่นทงไม้ไปแล้ว อยู่ในบ้านมันฮ้อนเนาะ ยายบนก็สิไปงมบักหอยแต่ว่าเราก็สิไปยามอ้ายแล้วอยู่บ้านปักแลดนี่
บ้านมันฮ้อน
เลยทงหน้านี่ไปหน่อยหนึ่งเลยหน้าพวกยายบนไปหน่อยหนึ่ง FC มาเล่นน้ำมาถามหายายบนยายบนว่าซั่นเอาแม่นไปเนาะมื้อเอิ้นยายบนยายบนว่าซั่นยายบนกำลังเสียนเปลี่ยนผ้านงสินสิพากันออกมาทงหน้า
บัดนี้อั่น เราบอกเมียใหม่เจ้ เขาพี่ชายเจ้า
บ่ บ่ทันได้
กินไปคุยไป
ได้ยินข่าวว่าเคยติดอยู่ผู้หญิง
อืม
ทางชุมกวาง เป็นนั่น สาวเสิร์ฟอะ
อืม
พี่ตีสาวเสือบสีเหลืองกันมาเนาะมัน
เป็นสาวเสิร์ฟเบิดเบิดดาก
อืม
นั่นแหละ
เขาก็ป้าขึ้น
พี่ชายเรามาได้เมียอยู่บ้านปักแลดแต่ว่าพี่นางเราเสียแล้ว
ให้ว่าสั่น
อืม
ให้ไปหาน้อง
อืม
น้องปล่อยเอาซะบ่ไปไกลจนเท่าซุมื้อนี้
ตำบักหุ่งน้ำกันพี่น้อง กินแล้วจักหน่อยก็จะไปงมบักหอย
นี่ว่าหอยล่ะ
เอ้ยน้ำจะได้จะมาฮ้อนแท้
มันก็ย้อนแสง
มันฮ้อนที่ไปใส่มันน้ำอ่ะโอ้มัน
คือบ่เห็นมีหอย มีแต่หอยเจ้าของ พี่น้อง พี่น้องป้องกบพี่น้องป้องปลายโอ้ยตากล้องเป็นยังไงมื้อเนี่ย
สบายดีทุกคน
คือบ่เห็นมีหอยดะสัน โอ้ย
พี่ได้หอยไหมโอ้ยอิน
ใส่
กากสากอยู่
เอาได้หอยอันนี้บัดนี้ก็คู่มาแน่ใจ พี่น้องหอยอ้วนหอยอ้วน หอยอ้วนหอยอ้วน แต่ว่าน้ำมันเลิกแหม เฮ็ดจังได๋เฮาสิงมได้ล่ะ
โอ้บ่ได้ดอกบนบ่มี
นี่ ได้อยู่แต่ว่ามันน่ะ เลิกไหมพี่น้อง น้ำมันมาเพิ่มบางหันละ เนี่ย น้ำมันมาเพิ่มบางฝนตกนี่เนาะ
โอ้หอยบ่ทันใหญ่บ่ หอยบ่ทันใหญ่จะน้อยน้อยสากสากอยู่หั่น
โอ้ยเรียกว่าบอกหอยมันก็มีอยู่แล้วสิ แต่ว่ามันบ่หลายคือเก่าว่ะพี่น้อง
มันเบิด
มันบ่แม่นมันเบิดดอกฝนตกน้ำหลายมันก็ไปทั่วเนาะ มันก็สิลอยมันก็สิไป น้ำหยังทั่วแล้ว
น้ำมัน น้ำมันหลาย น้องบัวคุณนะว่าท่านหนึ่งงุ้มจะเทียน
ทางใดก่อน
น้องบัวเนี่ยฝากไปหัน
ที่
ไปทางโป่งเป็นทางเป็นน้องบัว น้องบัวโป่งแม่จอย
โอ้
ผู้ใดอยากเล่นน้ำก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากเล่นน้ำน้ำยายบนก็มาเด้อนี่
พิกัดบ้านมาจาก
ที่การบ้านเมืองจากให้จอยว่า
ไปหอยลงมาเด้อติหอยอ้วนบ่บนอ้วนได้หนาเต็ม
หอยอ้วนอยู่หอยเซอรี่ได้สองหน่วยบางหันอ้วนอ้วน
เกี่ยมาทางพี่จอยอ้วนอ้วน
นี่หอยได้ซ้ำนี่นึง
โอ้ยกูหัวก็ลงมาเพื่อนพ่อ3 นาทีอยู่
มาพี่มาพี่ไปยังทางนั้น
จักแล้วเห็นมันเป็นตำนี้
ไปบ่ได้ดิ
อืดน้ำลึก
ไปแล้วหาไทยคนอื่นกัน
เด่น ตายมาแต่ทางฝุ่นมันก็ย้อนเสียงตัว ตายไปฝุ่นมันย้อนเสียง มันก็สตอมกักไว้ โอ้ยเป็นตาเขาเบิ้งตาไล่เถอะเนาะบัดนี้เนาะ
วีวีไปวีมาเดี๋ยวผมอ่ะ ไม่ยากเลย
มันแพนกล้องพี่น้องเป็นตามุเจ้าเบิ้งได้บ่ล่ะ สิบ่ไล่ตาปะโทษติ
บอกมือกองนะบอกมือกอง
มือกล้อง บอกมือกล้องอ่ะ
มือกองขี้ข้าน
โอ้ยพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้ง จักว่าหัวอยู่ใส่บูบานนี่ หาย ว่ามันห่วงหอยแล้วลืมน้ำ ไม่ได้ดอกโตัวน้อยๆนึง
ตัวน้อยๆเนาะถ้าใหญ่
มันบ่ตัวใหญ่คือบนฝุ่นบ่
อีกเยอะ
ตามไปฝุ่นมันเก่าให้กันไป ตัวใหญ่นะจาน เป็นหอยหน่อยป่ะ ตุยยังที่ขี่รถไปตุยไป
ที่ไปหยังนี่แม่ ต้นดอกบุญนี่
เออขี่ไปรถไปของเขาอยู่หันจ้อยไปขี่รถ
จะตอบไปดิ
สต็อป ทายมันก็ทายดูพี่ไปตัดเอาดอก มันใดมึงทายบ่ดีพี่ไปตัดเอาดอก ก็บอกไปน้ำในตัว มีผลกับเมียจันน้ำบอกหอยพี่น้องก็มาไปเถอะ จักน้อยมึงเป็นพวกภาพในหอยงัวนี่มึงก็หักเฮ็ดยูทูบ อายุ18 ปีจากไม่ได้ หมดกันตา ทางคุณแบบเด้อ โอ้พวกเขาเฮ็ดเกี่ยวกับงัวกับสัตว์เขาก็ได้เงินดีขึ้นหยัง คนเขาไปเบิ่งดีขึ้นหยัง
ตัวน้อยๆจับอยู่หากอยู่ข้ามกำปือปือ
จอย
มันบ่มีอาหาร
ต้นไม้
มันแปลนโพดเออ
เอามาโชว์แน่มาโชว์แน่
โชว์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 
เดี๋ยว
เสียงหยังจ้า เสียงน้องหมาติ
หาบอกหอยเชอรี่กัน หาน้ำปลาสิได้บอกหอยเชอรี่ มันถึงไทย
แน่งัวไผละห้องอ่ะ ตุ้ยนุ้ยแม่งัวเข้ามาพี่เลยติ
หา
มันเป็นไกลมากนั่นน่ะติ นั่นน่ะห้องอีกกับเบิ้งงัวเนี่ย
บ่แม่น
งัวเขาบ่ เขาลูกยางหนีได้อีพาน่ะ นั่นน่ะ
ฟังนี่นี่จะมาหอยเชอรี่ปะ
บ่เงยโจอะไรงัวเขาบ้านไปงัวเขาเลยติ ตุ้ยนุ้ย
ไปทัว
ตุ้ยนุ้ย
โอ้ยมันถือหอดตามาตุ้ย ถือหอดตามา โอ้ยเล็บผู้ชายมาดำปรื้ปรื้อีกแล้ว
ยอดแสง
โอ้ยพี่น้องป้องโกกพี่น้องป้องปลาย พี่น้องป้องโกกกับพี่น้องป้องปลายแล้วเบิ่งตากล้องนอนทายเอาบัดนี้กิ้งลงสางในแม่ กิ้งลงหวยในแม่ตากล้องอ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
เพนวนมา
ซุ่มเนี่ย
เพนวนมา
มันไม่จอด
จอบหาเมียแล้ว
ไปบอกเข้าไปหาว่าไปเก็บทาน
โอ้บ่โฟกัสว่ากล้องนะ
มันไปไหนล่ะที่ว่าได้จะพาไป
นี่ยางเจียมเลยเพิ่น เยอะมาก ไม่อยากจะพากทายหนาคน
ไม่อยากจะพลาด
มึง
อุ้ยมาถ่ายไก่ปานนี้ก็เห็นชัด ตาพึ่งวึ่งปันปึ้งตื้นเสียมแล้วนะ <laughs> ตากล้องยังไงสิมาถ่ายคักถ่ายเนี่ย ถ่ายคักปานนี้ก็เป็นบึ้งตื้น
ลีลีลีเนี่ย
บอกเขาไม่รู้ว่างัวอะไรจอยสิเลี้ยงได้บอกเขาเบิ่งงัวมันอยู่หันบ่งัวอีตาดำ
เสียม
อ่านมาแล้ว
มันเศร้าแต่ห่มมันไม่ได้กินหญ้าที่เศร้ามันกินนี่
หรือเปล่ามันเผาของ
ไปเบิ่งงัว
ไอ้มันงัวเนี่ยมันไล่เข้าบ้านเอาแต่ ปล่อยไว้ โอ้ เบิ่งงัวเบิ่งทานเธอเนี่ยไป ไปแล้วแหละ
อายุเนอะ
มันไม่ได้กินหญ้ามันเศร้าอยู่แต่ห่มไรเบิ่งยายบนมันก็บ่เอาหอยจริงๆจอย
ว่าบ่เฮ็ดหยังถ่ายรูปอย่างเดียว
ไปงาน ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเนาะเขาหาเงินไหม เฮ้ย ของโจโก้อยู่ไม่ยายบนบ่เอาว่าจอยจริงไง
กูบ่ทันไปหอดกู เด้อ
เออ
ให้กูไปพุ่นก่อนเด้อไปยังรุ่นนี่วะ
อ้วนอยู่ในน้ำบนอ้วน
บ่ได้สตอปพร้อมนะประเด็น ถือว่าเจียงว่ะมือมัน
พี่น้อง เห็นบ่พี่อายายบนกับยายซานหากินมันหมานเด้พี่น้อง บักหอยก็ได้บักหอยเด้อ
หาหมดแดงอะไรหมดแดง
ขึ้นโคกก็ได้บักขึ้นโคกก็ได้มดแดงเด้
หมดแดงยายบุญบ่เอาใจ
ลงน้ำก็ได้หอยได้ปลาเด้ยายบนกับยายซานน่ะ
คิดหวัง
ไม่มีผิดหวังนะ อยากได้หยังก็ได้เด้เนี่ยหาหยังได้เบิดพุ่นน่ะ
บ่ได้ตะท้องกับเงิน หายากง่าย
หายากยากก็มันเงินเป็นทองเลยล่ะตี
เออ
หายากก็มันหาเงินหาทองนี่แล้ว หาอย่างอื่นก็พอได้อยู่ น้องป้องไปเอ้ย
สบายดีทุกคน
คนสบายอยู่แล้ว
เฮาบ่ลำบากจอง
แต่ว่าเฮาตี
งุ้มหอดงุ้ม
โอ้ยานมือเด้ นั่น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 
มันต้องเล่งตรงเลงใช่ไหมมันก็
มือเด้หัวสางหันดิ
มาถ่ายไก่แล้วมันเห็นแต่ตาผึ่งๆอยู่วันนั้นดิ
จัก ปันบึงตื้นเสียมบุบคนยังผู้หายอยู่
ใช่ฮะ
อย่าถามเด้อว่ามีปิงบ่ย้ายน่ะอย่าถามเด้อว่ามีปิงบ่ย้ายน่ะ บ่มีดอกปิงอ่ะ ปิงดับแนวเบิดแล้วพี่น้อง
เอาบ่มีว่ะ บ่มีว่ะตุ้ยนุ้ย
ไปขึ้น
นี่ก็คืนเมื่อบ้านคำแล้ว
ขอสิเบิดแค่เท่านี้ คลิปนี้อาจจะบ่ยาว สั้นๆเพียง2 นาที
สั้นๆ2 นาทีติ
โอ้ยโอ้ยท่ายัง
มันสิตกว่า
เดี๋ยวมากอต้นยูคาเดี๋ยว
โอ้ยกูว่าคนเบิ่งกูที่เบิ่งบ่ได้ดอกหัวจักหัวขวมไปน้ำกล้องนั่นล่ะ
เออ เออ
ไปบ่ได้แล้วมือนมือแล้วมือแล้ว
ขึ้นไป
เอายายในแล้วไทยกล้องนี่
อืม
ไม่ใช่เห็นนวดนะ
จำเลยปะ
ว่ามันเป็นอย่างว่าตีกักนอตี ว่าเนี่ยกับลูกตีสามารถทางถึงที่ดีหาเขาเป็นบานะใจ เมียกับลูกนี่เมียมันใจ บาเลย
ว่ากูมานำ
บ่หูดิ
บ่ฮู้จะได้ไปหันกะเจียนบ่ว่าคันบ่เรียงว่ามาทางหันกะสิเห็น กองขากองคอน
มันก็ของฝันใจ
มามางมหอยแล้ว
ไม่ เห็นบักสายกรอบบางไงได้หอยน้อยเดียว
นี่น่ะมันยังไม่อ้วน
ไม่อ้วนดูแต่มันโตปะไง
ยังไม่โต
ที่หน่องมันไม่เบิดมันบ่ทำไอ้หน่อง
อีน้ำอีหนึ่ง ดูมัน
อีหนำโนอีหน่อง
น้ำดูมัน
แล้วว่าเมื่อไปปลาแล้ว
เมนมีลู โอ้ยบอกไว้เอา
มันที่บ่มี
เวลาละบัดนี้ เรียนนายนายเหรอ เอาปิดสตาร์ทจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านสิยองเขาเด้
เอาเอาเอา เอาเถอะ
มีอยู่แต่มันบ่หลาย พี่น้องป้องไปเอ้ย เอาละเด้อบัดนี้หนาวแล้วค่ำแล้ว ได้เวลาเมื่อบ้านแล้วบ้านนี้ เอาเลี้ยงว่าบักหอยกับพ่อได้งมอยู่ พ่อได้งมอยู่บักหอยอ่ะงมไปบัดใดก็ได้อยู่ล่ะ รออีลองไปน้ำตาฟังเนี่ย งมไปก็ได้อยู่ล่ะพี่น้อง แต่มันค่ำแล้ว หาล่างตัวล่างต้นขึ้นเขาบ้านเขาซ่องตัวบาทเนี่ย ตำขึ้นมาก็ได้บาทละ3ละ4พุ่นนะบักหอยอ่ะ บนนี่แม่ ป้าเดี๋ยวเบิ่ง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  ตุ้ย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 
ตุ้ยเฮ็ดจังไดลงไปบ่ได้
ไปเก็บเอานุ่งงามๆ งามๆ อีกงาใหม่ นี่ก็หอย ลอยมันลอย
เก็บเร็วๆมันจะค่ายลงน้ำ เก็บมาตรงนี้ไง แต่ว่ามาหอยเกาะใหม่บ่อ้วน
อ้วน หาตะขวานมาหากินเป็น
มันสิตายน้ำเนาะ
อุ้ย แม่สิไปล้างใส่นี่
เก็บเต็มกับคู่ว่ะ ล้างบ้านห้องเลยเว้ยล้างน้ำสระปลาปลาพุ่นเลย
แม่ของอาญาอยู่ เออ บ่มีปิงเด้อบ่มีปิงอย่าถามเด้อว่าปิงบ่ยาย
ยังไม่มี มีแต่แมงงอดน้ำ
ขึ้นบ่ได้
ย้อนตะเวน
ดึงมาโอ้โหดึง
Stop stop stop.
จะตอบบ่ได้ ไปแล้วเมียบ้าน
วะ เมียบ้านแล้วเมียบ้านแล้ว
ตอนแดดร้อนๆเนาะนี่ไหม
หนักวะกูว่ากันหนักว่ามันนกหอยนี่เด้อ
อ้าวพ่อจบเรียง
อะไรพี่น้องมันนี่สิเมื่อบ้านเมื่อซองแล้วแล้วเบิ่งได้บักหอยกูด่ะ เบิ่งได้บักหอยอ่ะ นั่น ตาบอลอันงุ้มบัวโอ้งุ้มอันหอยอ่ะพี่น้อง บ่ หากินน้ำขอกน้ำคว้างหากินน้ำ ไอ้หนองไอ้หน้าน้ำ คลองน้ำคลองแนมไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ
ขอกินน้ำหนองคลองบึง
โอ้ยกวางผู้ขาก็ได้
งัวฝูงงัว
มันบ่แม่นไม้กันสั่นเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นจังซี่แหล้ว
โอ้ยซอย โอ้ งัวเสีย
ที่แหละ ที่ตรงไหนตรงนั้น หัวก้อยพี่น้องโอ้ เจ้ามาอย่างเราเต้นดอเต้นดองอยู่ นี่เด็กเกือบผู้ใดนะนี่เด้ นี่เด็กเกือบเอาแม่ท่าน สารกิ้งหนึ่งบาทเนี่ยพูดโอ้ยจะมามึงจะไปทัวร์เนาะตุ้ยเนาะ
อันนี้จาระ
เฮ็ดเกือบ ยายบนกับยายซานเฮียเบิด ที่รถอ้อมที่อ้อมแดนมาเกือบเฮียบาทเนี่ย โอ้ยไปไปไป